ตาจ่อยเจ้าของไร่อ้อย 10 ไร่บ่ตาจ่อย
ครับ
คิดว่าปีนี้เท่าไหร่ 150 ได้บ่
โอ้ มันต่ำหน่อยครับ
ติ
ต่ำหลายอยู่
ตัดเอง ได้อยู่แล้วมั้ง 150 อ่ะ ฮะ
ตัดปลูกน้องครับ
ติ
ได้ครับ ได้อยู่ที่ไหนบ่เนี่ย
อันนี้เป็นตอเท่าไหร่แล้ว
ตอ 2 ตอ 3 ครับ
ติ ปกติ อ้อยปีแรกนะครับ แล้วก็มาอ้อยตอ 1 ตอ 2
ตอ 2 ครับ
นะ ตอ 2 แล้วก็สิปลูกใหม่ที่เนี่ย ตัดแล้วนะ
ไว้กันนะครับ
ติ ปลูกใหม่ครับ ปลูกใหม่
โอ้ เสียดายนะครับ ปีที่ได้ปีนี้
ติ
เสียอะไรวะ
ครับ
เสียดายแล้ว โอ้ มันเสียดายเงิน
ปีแล้วได้จักตัน
150
เออ มาตรฐาน มาตรฐานได้ตั้งเป้าไว้ เราต้องตั้งเป้าไว้ว่า
เสียดายนะ
อ้อยไร่หนึ่งเนี่ยมันต้องได้ 15 ตัน
ครับ
เห็นบ่ครับ
ครับ เสียดายนะครับ ปีนี้ว่าจะขี่อ้อยสร้างน้อย ขี่อ้อยต้องอีกปีนี้
ที่ว่าต้องบำรุงดิน
ครับ
นะครับ ผู้ใดว่าปลูกได้ดอกบ่แม่นเด้
ครับ แม่น
ต้องดูแล ต้องดูแลเขาก็ยังเฮ็ดนากัน
แม่นครับ แม่น
ซั่น โอ้ อย่าอยากลงทุนหลายๆ บ่ได้ซั่น บ่แม่นเด้ แฮงลงทุนน่ะ เจ้าแฮงที่บ่ได้หยังแฮงที่ขาดทุนนะครับ
แม่น
สู่คันคิดว่าบ่มีทุนเฮ็ดน่ะ คือบ่ต้องเฮ็ดเลย
แม่นครับ
แม่นบ่ครับ
แม่น
เพราะว่าซุมื้อนี้คือข้าว มันก็ต้องการสารอาหารได้ ต้องการปุ๋ย
ผมว่าจะจัก 8-9 ตัน 9 ตัน 10 ตันปีนี้คือว่าเขา
ครับ ก็คาดไว้อยู่ครับ
คาดไว้อยู่ มัน เพราะว่าผมว่าหนาไม่ปีนี้ไหม
เด้ โอเค โอเค ปีที่แล้วข้าวผมบ่ค่อยเกิดนะ ปีแล้วมันหนาวหลาย ข้าวบ่ค่อยเกิด ปีที่แล้วแปลงนี่นะ พื้นที่ 8 ไร่นี่ ผมได้ 5 ตันครึ่งอะ
8 ตันน่ะ ก็ 8 ไร่อะ
เนี่ย 5 ตันครึ่ง ปีแล้วข้าวบ่ค่อยเกิด ข้าวบางเลย ตาจ้อย
เสีย เสีย เสียกันไปเสีย
ครับ ครับ แบบว่ามันบาง ข้าวบ่ค่อยงอกอะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ปีนี้ดูอากาศแล้วเนี่ย โอ้ อากาศดีครับ แล้วก็ข้าวก็งอกดี ตาจ้อยเด้อ
แม่นครับ
ครับ ครับ
มันก็ได้แต่ต้องกันนี่
ครับ ปีนี้มีลุ้นนะครับ ผมดูแล้วน่ะ มีลุ้น มีลุ้น ผมว่าแต่พอน้ำพอปุ๋ยครับ
แม่นครับ แม่น
แล้วก็ข้าวงอก
มันห่างเลยบ่ได้
ข้าวงอกเกิดดีครับ แม่นผมปีแล้วข้าวห่าง อยู่ในหนอง ไฮ่หนองเนี่ย แทนที่จะได้ข้าวหลาย
แม่น
กลับได้หน่อยปีแล้วเนี่ย ข้าวมันต้องอยู่ไฮ่หนองเด้อ ไฮ่คุ้มเบี้ย ตาจ้อย
แม่นครับ แม่น
เดี๋ยวปีนี้น่ะจะเจ้า ครับ ฟังข่าวเลยครับ
ครับ
ครับ เนี่ย ตาจ้อย เป็นเขยบ้านหัน มาจากบ้านสุขคอมากับตาสงตัวเนี่ย พวกเจ้า มาอยู่ถึงหม่องแท้บ้านหันนี่ แต่ว่ามันอุดมสมบูรณ์ ตาจ้อย อันว่าจะว่า พายุบ้านหันมาได้นี่ โอ้ เจ้าตายเลย อยู่หม่องอื่นเขาลำบากกับเฮาเด้ เขาเฮ็ดข้าวฤดูฝนฤดูเดียว ทางโคราชเนี่ย
ครับ แม่นอยู่ครับ
นาปังนี่ บ่ได้เฮ็ด
ลงกับใครเลยเนาะครับ ผมบ่ได้ทุกคนเลยแค่เนี้ย
เด้ ครับ อำเภอเกษตรสมบูรณ์บ้านเฮานี่ โอ้ย ไผอยู่บ่ได้นี่ นะครับ นี่พี่น้อง ระบายน้ำออกจากแปลงนานะครับ ระบายน้ำออกจากแปลงนา มันเป็นหนองพี่น้องบ่ครับเนี่ย โอ้ย นะครับ ต้องนี่นะพี่น้องนะครับ ฤดูแล้งนี่แหละที่ไล่ดินมาถมหนองนะครับ ไล่ดินมาถมหนอง แล้วก็ทำการนะครับ ใช้รถไถผานเจ็ดนะครับ ลากหางพลิกหน้าดินตากแดดไว้พี่น้องนะครับ ข้าวนาปีต้องละเอียดเนี่ยพี่น้องนะครับ ข้าวนาปีต้องละเอียด ปีที่แล้วนี่หว่านสันป่าตองพี่น้องนะครับ ข้าวบ่ค่อยเกิด อากาศหนาวหลายพี่น้องนะครับ เทคนิคนึงก็คือนี่แหละ เทคนิคเรื่องนี่แหละพี่น้อง การเติมน้ำลงในถุงข้าว หลังจากที่เอาขึ้นมาไว้บนบกแล้ว 24 ชั่วโมงก็ได้พี่น้องนะครับ เอาไปแช่น้ำ 24 ชั่วโมง แล้วก็เอามาขึ้นไว้บนบกนะครับ อีก 24 ชั่วโมงก็เติมน้ำลงไปถังหนึ่งพี่น้อง แล้วก็ทิ้งไว้อีก 24 ชั่วโมงพี่น้อง ข้าวก็จะงอกนะครับ งอกดีนะพี่น้อง พี่น้องลองเอาเทคนิคตรงนี้ไปลองใช้ดูนะครับ เทคนิคตรงนี้ไปลองใช้ดูนะครับ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะเสี่ยรันนะ น้ำนะ บ่ยากนะ จังใดจังใดก็แห้งหมดเนี่ย แห้งนะ เออ ครับ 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 เดี๋ยวจะมาค่อยๆ เปล่งควัดไปดอก โอ้ ปีนี้เดี๋ยวลุ้นกับเสี่ยรันดีกว่าปีนี้ ปีแล้วได้จักตันนะเสี่ยรันน่ะ ข้าวนาปังอ่ะ 15 ตันนะ โอ้
16 ไร่ครับ 15 ตัน
เด้
มาตรฐานครับ
ละปีแล้วเฮาได้ท่งเทิงนะครับ 8 ตันครึ่ง ท่งล่าง 5 ตัน 5 นะครับ เป็นเท่าไหร่ 14 ตันในรันเฮาปีแล้วเนี่ย แพ้รันไว้ ที่แพ้เสี่ยรันปีที่แล้วครับ เสี่ยรันได้ 15 ตันนะครับ ของผมได้
โอ้ เอาแล้วปานนี้แม่
นะครับ ของผม 18 ไร่ครับ ข้างเทิง 10 ไร่ ข้างล่าง 8 ไร่ ปีที่แล้วได้ 14 ตัน แพ้เสี่ยรัน แต่ปีนี้เสี่ยรัน เอาไหนปีเนี่ย ฮะ ละ บ่กล้าท้าดวลกับเสี่ยรัน แต่เอาขวดใหญ่จักขวดไปยัง ฮะ ไผได้หลายกว่ากันนะวะ
ได้ครับ
เด้ เอาดีๆ เด้อ มาตรฐานเด้อ ผู้ใดได้หลายกว่ากันนะครับ เอาขวดใหญ่เนาะ เสี่ยรันเนาะ โอเคครับ นาเฮาปีนี้เพราะว่าหนึ่งก็คือนี่แหละ ข้าวมันงอกดี ปีแล้วนะข้าวงอกบ่ดีครับ ข้าวเป็นข้าวบางนะครับ ได้ยินข่าวว่าสันป่าตองไอ้ยาน่าย กข 14 มันหนักดีนะ เดี๋ยวลองดู เอานำเสี่ยรันนะ เสี่ยรันน่ะเพิ่นได้หลายครับ ข้าว กข 14 เนี่ย ครับ ตัวนี้แหละครับเนี่ย ตาจ้อย ก็เลยใส่นำเพิ่นนั่นเด้เนี่ย
14 แร่ปะตองเนี่ย
ครับ สันป่าตองอยู่เทิงผมอะ แปลงเทิงใส่สันป่าตอง แปลงล่างใส่ ข 14 ครับ ตาจอยมา ที่แล้วแล้วละ ใส่จะได้ขวดน้ำพี่น้องเอ้ยนะครับ ใส่จะได้มาขวดน้ำอยู่นะครับ สิ่งที่สำคัญปัญหาของการหว่านข้าว ระบบนาหว่านน้ำตมเนี่ยพี่น้อง ถ้าเกิดน้ำมันขังนะพี่น้อง ข้าวก็จะไม่บ่งอกนะพี่น้องนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรดน้ำออกจากแปลงนา คืออย่าให้น้ำขังพี่น้องนะครับ นี่คือนะครับเนี่ย ต้องมาเป่งน้ำพี่น้อง รดน้ำ หม่องไหนจะเป็นหลุมเป็นหนองน้ำอยู่เนี่ย หว่านไปข้าวก็บ่เกิดพี่น้องนะครับ ถ้าเอาข้าวหว่านถิ่มซื่อๆ นะครับ นี่ก็คือแผนงานเนี่ยพี่น้อง ต้องมารดน้ำออกจากแปลงนานะ เป่งน้ำพี่น้องนะครับ เป่งน้ำ
งานเสียใจครับ
เจ้ ทีมงาน ปัญหาของนี่การทำนาอีกอันหนึ่งก็คือรถปั่นนาเนี่ยพี่น้องเห็นบ่ครับเนี่ยนะครับ รถคือการทำงานของรถแต่ละคันบ่คือกันพี่น้องนะครับเนี่ยนะครับ คือไอ้เจ้าที่เฮาเคยใช้กันประจำอยู่ก็ติดงานใส่พี่น้องนะครับ แล้วก็นะครับ ไอ้รถที่เฮาใช้นี่ก็คือรถที่นาข้างเคียงกันนี่แหละพี่น้องนะครับ นะครับ มันก็เลยเป็นเนี่ย เห็นไหมเนาะพี่น้อง เป็นฟางหลายๆ นะพี่น้องนะครับ ปกติถ้าเกิดการปั่นนาที่ถูกต้องนี่มันก็นะครับ ต้องบ่มีเฟียงเด้พี่น้อง หรือเฟียงมีหน่อยที่สุดนะครับ มันต้องเป็นขี้ตมเลนนะพี่น้อง ตามหลักมันต้องเป็นซั่นนะพี่น้อง การปั่นนาเนี่ยนะครับ นะครับ เนี่ยคือปัญหานะครับ การทำนาอีกแบบหนึ่งพี่น้องนะครับ เนี่ย คือพอมันปั่นนาบ่ละเอียดก็คือเฟียงมันบ่มุ่นปุ้ยนะพี่น้อง บ่จมไปกับดินนะครับพี่น้องนะครับ มันก็เฮ็ดให้เวลาเฮาหว่านข้าวลงในแปลงนานี่ ข้าวมันจะไปตกค้างอยู่เทิงเฟียงนะพี่น้อง อยู่เทิงไอ้ซังข้าวนะพี่น้อง ข้าวก็สิบ่งอกนะ เห็นบ่พี่น้อง นี่น้ำก็สิมาค่อยๆ เปล่งน้ำออกจากแปลงนานี่แหละพี่น้องครับ นี่นะครับ เนี่ยรดน้ำเพราะว่าสำคัญมาก เฮาหว่านข้าวไปจั่งใดข้าวก็บ่เกิดพี่น้องนี่นะครับ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเนี่ยนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือเนี่ยพี่น้อง ก็คือน้ำที่อยู่นาข้างเคียงมันซึมไปนะครับ เสร็จแล้วข้าวเพิ่นก็ยังบ่เฮ็ดพี่น้อง พอยังบ่เฮ็ดเสร็จปั๊บ น้ำมันก็ซึมลงมาหานาหาเฮาเลยพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องทำทางระบายน้ำไว้พี่น้องให้ดีเนี่ย ผมที่มาเฮ็ดเนี่ยนะพี่น้อง รถนะครับ ทำทางระบายน้ำลงไปพี่น้องนะ ปัญหาของนาไฮ่หนองนะครับ ไฮ่ลุ่งตรงนี้ก็คือ นี่แหละพี่น้อง พอมันปั่นบ่ค่อยดีพี่น้อง อาจจะด้วยว่าหนึ่งคนขับบ่ชำนาญนะพี่น้องนะครับ สองเป็นดินเหนียวนำ แล้วก็เป็นนาหล่มเนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ครับเนี่ยพี่น้อง มันก็เลยเป็นร่องรถไถอยู่ทั่วพี่น้อง มันก็เลยน้ำมันเลยขัง คันปั่นดีๆ เป็นขี้ตมเลนนะพี่น้องนี่นะครับ คันปั่นดีๆ เป็นขี้ตมเลน เฮาเปล่งน้ำจั่งใดมันก็ นะครับ กะเป่งง่ายพี่น้อง รถน้ำออกจากแปลงนาเนี่ย เพราะมันนะครับ ปั่นนาบ่ดีเนี่ย ก็เลยเป็นหลุมเป็นหนองอยู่ทั่วพี่น้องนะครับ พี่น้องนะครับเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องที่นะครับ เรียกใช้บริการรถปั่นนานะ ก็พิจารณาให้ดีพี่น้องที่ใช้คันใดนะครับ ผมว่าใช้คนที่ทำงานดีอะพี่น้องนะครับ ถ้าเกิดปั่นบ่ดี ครับ กับน้ำเมาพี่น้อง น้ำเมาไปสูบน้ำ ครับผม ครับ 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 ครับ
โอ้ย ผู้ดีทางไหน
ครับ
ช่วยกันมาภาคกลางเนี่ย จบแล้วเนี่ย
ครับ
เฮ้ย
มาแก้ก่อน ไปทางไหน ไปสูบน้ำบ่ครับ ไปโลดครับ ไปทีมงานเดียวกันไป ดี อ๋อ ตาสงซ่อมเครื่องเสร็จแล้ว
เมาตายแล้วก็ไปนั่นเนี่ย
ครับ
งานผมพักที่บ้านก็ได้เหมือนผมไม่อยากเนี่ย
ดี อ๋อ ครับ ไปเลยครับ ไป เอามา เอามา ไป มาย่างทีมงานนี่ ทีมงานแก้อย่างเดียว
ไปบ้านขาเราไปซอยแล้วรถ
ไปเบิ่งเราเนี่ยว่าติ
พูดแล้วเท่าใดก็โอนเนาะ
ครับ แม่นๆ